เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Yulgang นะครับผม วันนี้จะมาบอกวิธีการทำ EXP คูณเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้ EXP ประมาณตั้งแต่ 500,000 ถึงล้านหรือว่า 2 ล้านขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันอันนี้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องอัดแฟชั่นอัด EXP เยอะด้วย แต่อย่างของหมีนี่หมีสายเติมน้อยหมีก็จะได้อยู่แค่ประมาณนี้แหละครับ 400,000 500,000 ดาบหมีก็ไม่ได้แรงมากนะ ดาบหมีแค่ประมาณบวก9แถมไม่ได้ top ด้วยนะครับเนี่ย แค่นี้เอง ก็นะมันก็อยู่หลายปัจจัยด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่การเติมนะ ถ้าเกิดสมมติดาบ top บวก10 attack มันไปประมาณ466อันนี้หมีว่าน่าจะทีเดียว600 700เอ้ยน่าจะประมาณ 600,000 700,000อ่ะจุดที่หมีอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่าเราควรจะมา map นี้เพราะว่าอะไรวังเย็นทะเลเหนือเนี่ยมันจะเป็น map PK ซึ่งก็จะเปิดอยู่หลายแนวคือเขาเปิดใส่เราได้นะ แต่ว่า map นี้ข้อดีก็คือ XP จาก monster เนี่ยจะได้เพิ่มประมาณ 20%ซึ่งจุดที่หมีอยู่เนี่ย ตรงที่หมีมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ มันจะมีเจ้า monster บริกรเวทมนต์ซึ่งตรงนี้จะมีหัวหน้าเกิดประมาณ 4 ตัวเลยเดินมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดนี้ก็เป็นจุดยอดฮิตก็ใครจะมาก็ต้องดูตัวด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะโดนฆ่าได้ทุกเวลานะครับ ก็จุดยอดฮิตนะเนาะ ต่อไปในส่วนการทำค่า XP เพิ่มมีอะไรบ้างก็เป็นในส่วนซ้ายบนครับ ก็อันนี้เราสามารถซื้อดอกหญ้ามาได้ปกติถูกไหมครับ แล้วก็จะมีดอกหญ้าในการใส่โค้ดเบลมีทิ้งโค้ดไว้นะ จะมีโค้ดดอกหญ้าแต่อันนี้ของหมีหมดไปแล้ว ก็จะได้ในส่วนนี้ XP อยู่ 20 20 ก็คือ 40 นะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นในส่วนกล่องมังกร ยาแสงเหนือตรงนี้ 40 ก็ตรงนี้ใส่โค้ดหรือว่าจะเป็นในส่วนการเติมเงินก็ได้ครับ นี่ในการเติมเงินรายวันนะครับ ตรงนี้นี่ มันก็จะมีขายเห็นไหมทุกจุดเลยที่มันขายเนี่ยมันจะมียาแสงเหนือแต่ว่าจริงๆเพื่อนๆแค่ใส่โค้ดอะใต้คอมเมนต์หมีอะมันแจกประมาณ 10 กว่าอันได้เลยมั้งโค้ดเยอะมากนะครับ อ่ะก็อันนี้คือหลักๆนะ แล้วก็ต่อไปก็คือการทำอัมยศครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะมีทุนทรัพย์ทองเนี่ยอัดได้ แต่ว่าตอนนี้ทองหายากเดี๋ยวมีจะบอกวิธีการหาทองฉบับของหมีด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะอัพยศไวๆก็ที่เดิมเลยครับ ก็คือซื้อเลยจากตรงนี้ครับ ก็อย่างที่บอกเกมนี้ถ้าเรามีเงินเยอะมีเงินเยอะอัดเยอะๆได้ หรือว่าหาทองเก่งๆเนี่ยนะซื้ออัดยศเลยครับ แล้วก็มาอัดยศ อันนี้จากที่หมี เห็นสุลต่านเขาเล่นนะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูเห็นว่าเขาจะคูณอยู่ที่169เขาจะได้ XP อยู่ที่ล้านกว่าเลย ซึ่งมันก็จะมีวิธีในการอัดแฟชั่นก็คืออะไรครับ การทำเซต แล้วก็การทำแฟชั่นเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกแฟชั่นก่อนนะครับ นี่อย่างของมีจะใส่ XP มา 1% เห็นไหมครับ ก็อันนี้มันได้จากกิจกรรมตีดาบ กิจกรรมรับดาบรับหินนะวันเสาร์วันอาทิตย์ อันนี้เพื่อนจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเปิดไปเนี่ยมันจะโชคดีจะมีโอกาสออก 10% แล้วก็มีแลก ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนๆก็หาแลก EXP 10% เนี่ยมาใส่ให้ครบเลยครับทุกช่อง EXP มันก็จะขึ้นแล้ว อันนี้มีสมมุตินะ อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมสมมุติมี 3 ก้อนใส่ EXP 10% ก็ 3 ก้อน มันก็ 30 แล้วใช่ไหม5 ก้อนก็ 50 คิดแบบง่ายๆเลย สมมุติตอนนี้มี 100 ก็ 150% แล้วเห็นปะ แล้วก็เป็นในส่วนยา EXP จากโค้ดอีก 20% ก็เท่าไหร่แล้วอะ 30% 130 ใช่ไหม แล้วก็ใส่โค้ดก็ 150% เลยก็เท่ากับที่เขาบอกเลยครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนการอัดยศแค่นั้นเอง แค่นั้นเองเพื่อนๆก็จะสามารถทำค่า EXP ที่คูณถึงประมาณ 170 ถึง 200% ได้เลย เลเวลก็จะไวมากนะครับ ต่อไปการหา EXP ขั้นสุดท้ายแล้วก็คือการ craft เครื่องประดับนะครับ craft ก็กดมาที่ตรงนี้เลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ทำนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีว่าจะเริ่มเล่นแบบจริงจังสักนิดนึงแล้วแต่คือก็เล่นเรื่อยๆนะหมีก็ไม่ได้ใส่เติมเยอะก็ทำไปเรื่อยๆครับมีงบเท่าไหร่ก็ทำไป ขายของได้เท่าไหร่ก็ทำไปนะครับส่วนใหญ่เขาจะนิยมทำประดับ70กันเพราะว่ามันได้ค่า XP นะครับแล้วก็ใช้ยาวได้เลย นี่ประดับ70เห็นไหมครับนี่ ใส่2ชิ้นบวกพลังป้องกัน10แต่ว่าใส่4ก็จะบวกพลังป้องกัน20แต่ว่าที่เขาเน้นๆคือค่า XP 5% ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนการทำ5ชิ้นก็ได้ XP 5% ก็คือ 10% ถ้าเพื่อนๆทำตามที่หมีบอก XP ก็น่าจะประมาณ 179-200% ส่วนต่อไปก็คืออัพยศเรื่อยๆแค่นั้นนะครับก็จะ200ไอ้พวกหินอะไรพวกนี้อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแต่จะมีปัญหาก็คือเจ้าเศษพลอยหาจากไหนก็คือกิจกรรมตัดหินเสาร์อาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากจะเอาแบบทองไปซื้อก็มันจะมีคนขายอยู่แล้วครับในบอร์ดอะเพื่อนๆก็ไปรับเป็นบาทได้หรือว่าจะซื้อแบบเป็นทองก็ได้ซื้อแบบเป็นทองก็กดตลาดเลยครับกดพลอยเลยมันก็จะขึ้น อ่ะกับวิธีหนึ่งก็คือการเติมเงินอีกแล้วนะอะไรก็เติมเงินไปหมดแล้วนะเกมนี้บรรลัยเลยเห็นไหมทุกครั้งที่เราเติมเงินเนี่ยจะได้เศษพลอยตรงนี้มาด้วยนะครับก็สามารถจัดได้เลยมีงบเท่าไหร่ก็จัดไปได้เลยนะครับก็คือต้องบอกว่างบประมาณอ่ะมันบานปลายไม่บานปลายมันอยู่ที่ว่าเซฟเพื่อนๆของทำแพงหรือเปล่าถูกไหมครับ เอาแล้วมีกดตรงนี้ทำไมเนี่ยขออภัยครับ ทำหลายเกมแล้วแม่งก็มึนจริงนะมันเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้อย่างหนึ่งอันนี้อย่างหนึ่งโอ้กู เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อแล้วกันนะครับก็ เชือกอะไรพวกนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าไอ้จุดที่ยากจริงมันจะมีแค่2จุดก็คือเพาะเศษพลอยซึ่งจริงในตลาดของหมีตอนนี้ก็ขายแค่ประมาณ1เองนะแต่บางเซฟก็จะ2-3มันก็จะแพงไงบางเซฟหูสมัยแรกๆทำเป็น10นี่แพงมากมีถึงไม่ทำไงรอมาทำตอนนี้รอพลอยเหลือ1ครับค่อยทำถึงจะคุ้มนะครับต่อไปในส่วนเหล็กหลอมเหล็กหลอมก็คือให้เพื่อนๆทำของ อาวุธกับเสื้ออันนี้หมีเคยทำคลิปบอกมาแล้วก็ตั้งแต่เลเวล60ไปเพื่อนๆก็ตีบวกเอาใส่สี off ด้วยนะใส่สี off ด้วย off แบบกากๆอะไรก็ได้ครับขอให้มันติดสี off อะเดี๋ยวมียกตัวอย่างให้ดูนะครับ กดคำสั่งยังผิดเลยชิบหายตอนนี้นะ นี่อย่างอันนี้ครับเห็นป่ะนี่ออฟกากาเห็นป่ะอันนี้ก็คือหมีจะ ทำให้มันแตกครับทำเป็นเศษหลอมก็ใส่สีออฟกากาไปเห็นไหมเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตีบวกให้7ครับแต่อาจจะยากสักนิดนึงก็อาจจะต้องใช้ ใบบวกข้ามไปแบบตีบวก4เสร็จแล้วก็ข้ามไป7เลยอะไรอย่างนี้อันนี้หมีไม่แนะนำให้บวก6ไปบวก7แตกนะเพราะมันจะมีโอกาส50% มันไม่คุ้มเอาชัวร์เอาบวก7ไปบวก8เขาให้แตกอันนี้แหละชัวร์กว่าแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมีขออนุญาต save ที่ก่อนจะได้ warp มาได้เลยนะย่อย3ที่ค่อนข้างหายากนะครับที่ค่อนข้างหายากนะครับเพราะอาจจะต้องแบบ อยู่หน้าดูหน้าจอสักนิดนึงด้วยเพราะว่าบางทีเขาก็เข้ามาใส่เราได้นะครับทุกเวลา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนราคาหินนะครับพวกวัสดุเพื่อนๆพิมพ์เขาว่าคำว่าหลอมเลย หลักๆการทำประดับก็จะมีแค่หลักๆก็นี่เห็นไหมมีคนขายอยู่30หยวน30หยวน แต่บางร้านหมีก็เจอแค่10นะบางร้านก็เจอแค่10ก็พยายามหาที่ถูกอันนี้เราแต่ save นะแต่ถ้าเกิดหมีดึงอย่างนี้หมีทำ2อันได้เลยนะทำ2อันก็ตกประมาณ20อันตก10หยวนก็300ก็ตกประมาณ600เองถูกไหมครับ พลอยค่าพลอย 2,000 ใช่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถามว่าทำคุ้มไหมก็คุ้มครับถ้าทำ EXP เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกะเล่นยาวมันก็ได้ EXP อยู่แล้วมันก็คุ้มอยู่แล้วถูกไหมครับนี่เห็นไหมพลอยต่อชิ้นหนึ่งจะใช้ 2,000 ซึ่งเซฟหมีก็ มันจะขายกันอยู่อันละ1อยู่แล้วนะอันนี้แล้วแต่เซฟเพื่อนๆนะครับบางเซฟหมีเห็นขาย2 3 5ก็คือแพงโคตรอ่ะ เห็นไหมครับอันนี้2หยวนคือแพงครับเราหาแค่1หยวนพอถ้าจะทำนะ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้2หยวนแพงไปเดี๋ยวไปหา1ดีกว่าครับ แล้วเพื่อนๆถ้าจะเอา EXP 10% ก็มีแค่ทางเดียวเลยคือเพื่อนๆก็จะต้องทำให้ครบเซตนะครับก็มันก็ใช้งบเยอะนะ แต่ถ้าทำตอนนี้ก็ไม่เยอะมากแล้วไงคือหมีก็ไม่ได้แบบว่ารีบไงเพราะว่าถ้าเกิดสมมติหมีรีบเนี่ยมันหมีก็จะโดนแพงถูกไหมครับหมีก็ถึงไม่รีบไง อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังนะถ้าเกิดสมมติหมีทำใช่ปะ สมมติหมีทำก็ เอาแนะนำให้ทำแค่70นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีระดับเลเวลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนๆเน้นแต่เซตที่ได้ EXP ก็พอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหมีแนะนำว่าทำเซต70แล้วใส่ยาวยัน100ไปเลยครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนอีกรอบนึงจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะ มันจะต้องใส่หมด5ชิ้นก็ EXP 10% ก็อันนี้ของอันนี้สมมตินะเดี๋ยวหมีคิดงบให้อะเพชร 2,000 2,000 ทองใช่ปะ อันนี้30 600ก็คืออันนึงก็ตกประมาณ 2,600 อันอื่นมีอันอื่นไม่ต้องนับเนาะอันอื่นเราได้ฟรีอยู่แล้วมันหาได้ฟรีๆอยู่แล้วเนาะก็ตกประมาณชิ้นหนึ่งแค่ 2,600 เท่านั้นอันนี้อยู่ที่ save นะถ้าอย่างของหมีเขาขาย10 20 30ตรงนี้ก็จะถูกพลอยขาย1ก็จะถูกแต่ถ้าเกิดเป็นในช่วงแบบคนขายสัก3 ถึง 5เนี่ยแพงแน่เพื่อนๆก็ลองคูณดิสมมติ5 5 2โอ้โห5 2เท่าไหร่แล้วใช่ปะ แค่นี้ก็รู้แล้วอะ52ก็หมื่นทองอะใช่ปะ2,000โอ้โคตรแพงเลยอะเอา1ดีกว่าครับ1ถูกกว่าเยอะประมาณนี้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มครับถ้าเกิดเป็นหมีนะถ้าเป็นหมีถ้าเกิดกะเล่นยาวก็ทำไปเถอะ5ชิ้นแล้วก็ใส่ยาวไปเลยตีบวกสัก8บวกสัก10ไปเลยแค่นี้ก็จบแล้ว อ่ะต่อไปรายการช่วงนี้ขายเงินหยวนอะไรสำหรับโครงการหมีหมีนะครับ แนว3นะเดี๋ยวหมีต้องรีบกลับมานะครับเดี๋ยวโดนกระทืบตะ <laughs> เดี๋ยวมีคนแย่งที่กูขี้เกียจฆ่ากับกูขี้เกียจฆ่าเขาอะพูดจริงๆ อ่ะของหมีตอนนี้ขายอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตมาให้ดูครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำเซตใช่ป่ะนี่หมีแนะนำนะถ้าไม่ทำเซตก็ขายพลอยไปเลยครับอันละ2ใช่ไหมเนี่ยอย่างเช่นของหมีเนี่ยมีขายพลอยอันละ2โอ้โหขายหมดนี่หมีก็ได้อยู่ 4,000 สบายๆเลยใช่ป่ะตอนนี้ขายก็เป็นพวกหินกังฟูไงก็ขายตลอดขายพวกหินกังฟูสูงอ่ะ24 25หมีก็ลงทุกวัน100 200ก็ขายหมด แล้วก็เป็นในส่วนอาวุธที่เราตีบวก6ถึงบวก7ก็ แต่ว่าอันนี้ดาบเก่าหมีนะหมีก็ขายแบบราคาถูกๆอะไรเงี้ยมันก็ขายได้นะครับ แต่มันก็มีทริคอย่างหนึ่งนะก็คือทำอาวุธอะไรแบบกากๆมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยของหมีที่หมีทำเงี้ย4ออฟใช่ไหมแล้วก็ไปตีบวก6บวก7แล้วก็ไปลงขายก็ได้หรือว่าอาจจะแบบบวก4บวก5ไปลงขายเดี๋ยวเขาไปตีบวก7เองอะไรเงี้ยขาย100เดียว50ก็มีคนซื้อ แล้วก็เป็นในส่วนการกังฟูนะครับเพิ่มพลังป้องกันอย่างเงี้ย7 8หินขั้นสูงหินขั้นสูงตอนนี้ก็ถูกๆก็ขายอยู่50 30มันก็ขายได้เรื่อยๆหรือว่าจะเป็นในส่วนหินกังฟู หินกังฟูนี่ถ้าเกิดสมมุติ มันดีๆหน่อยอ่ะหินกันกังฟูสัก40 50อันนี้ก็ขายได้อยู่นะ ต้องมีก็ขายเงี้ยทุกวันนะครับก็ขายได้แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้เงินเท่าเมื่อก่อนแล้วอะวันหนึ่งแบบขายก็400 500อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้นะแต่อาจจะต้องแบบพยายามอัปเดตของสักนิดนึงนะครับเนี่ย วันนี้หมีก็ขายอยู่ก้อนละ50 60ก็ขายได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าอ๋อต่อไปจบไปในส่วนเรื่อง XP เดี๋ยวมีขออนุญาตวาร์ปกลับไปนะครับ น่าจะมีคนแย่งกูไปแล้วแหละมานี้ แวบ เอ้ยผิดที่เพื่อน แวบ โอ้โหผิดที่อีกแล้วเฮ้ยกูไม่ได้เซฟไว้หรอขี้เกียจเดิน เอ ตรงนี้แหละครับแต่ว่าตะกี้มีอยู่3พยายามอย่าไปอยู่กับคนอื่นมากนะครับเฮ้กลับที่มาทันแล้ว พยายามอย่าไปอยู่ซ้อนกับคนอื่นหรืออยู่ใกล้ๆคนอื่นนะเพราะว่าบางคนเขาเข้าใจผิดไงแบบตัวเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขานึกว่ามาแจมเขาก็เปิด PK ฆ่าเลยวิธีเปิดซ้ายบนนะครับแล้วก็ปิดด้วยนะเห็นนะโหมดไฟล์โหมดสำนักโหมดจัดทีมโหมดโดยรวมอันนี้ก็โหมดโดยรวมคือเอาหมดเลยโหมดปลอดภัยคือไม่ตีกับใครโหมดฝ่ายก็คือเราอาธรรมเขาธรรมะส่วนใหญ่เขาเปิดโหมดฝ่ายกันมากกว่าทั้งโหมดสำนักก็กิว ก็ตีกับกิวแค่นี้โหมดจัดทีมก็คือปาร์ตี้กับปาร์ตี้อ่ะเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นในเรื่องนอกจากอาวุธมีแสงเห็นปะเนี่ยอย่างของหมีอาวุธบวก9มันก็จะมีแสงใช่ไหมครับสีฟ้าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีอีกแสงนึงก็คือเป็นแสงเขียวมันเป็นแสงยศนะนี่คนไม่รู้เดี๋ยวหมีขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ขออนุญาตขึ้นหน่อยหมียังชื่อเสียงถึง 50,000 เลยหมีไม่ค่อยได้เล่นนะ นี่ขอยืมรูปคุณปาทองหน่อยแล้วกันนะครับนี่คุณปาทองซึ่งตอนนี้แต้มค่าชื่อเสียงเขาเกิน 50,000 ก็จะมีสีม่วงเห็นไหมสวยนะ มีว่าสวยกว่าอาวุธอีกนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการทำแบบง่ายๆเลยนะแบบไม่ได้อะไรมากก็คือกดตรงซ้ายบนดู status ตัวเราก่อนเลยครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าค่าชื่อเสียงเรามีเห็นไหมของหมีมีที่แค่ 10,000 นะครับอยู่ขั้น2อ่ะเดี๋ยวเรามากดตรงอะไรเอ่ยเห็นป่ะมันจะขึ้นมาก็คือถ้าเกิดคุณอยากจะมีแสงเนี่ยอันดับแรกคือจะต้องมีขั้น4ก่อนครับเห็นป่ะแต้มเกียรติยศคือ 50,000 พอ 50,000 จะมีแสงแล้วแล้วก็เป็นขั้น5ขั้น6ขั้น7ก็จะมีแสงออร่า สว่างไปเรื่อยๆก็คือเท่ประมาณนี้นะครับต่อไปในส่วนค่าเกียรติยศหาจากไหน เนี่ยหมีดาบแค่บวก9เองถ้าเกิดสมมติหมีดาบ top นะบวก10โอ้ย ฟาดที 8-9 แสนนะสบายๆเนี่ยไปลงอันนี้หมีแนะนำนะถ้าเกิดเรามีทองใช่ป่ะเราทำเซตเสร็จแล้วเนี่ยทำอะไรต่อใช่ไหมอันนี้หมีแนะนำเลยนะต่อไปก็ไปตัดหินต่อแล้วก็ไปเอา EXP 10% ยัด แฟชั่น3รูไปก่อนแล้วก็รอยัดอีก2แค่นี้จบแล้วแค่นี้เลเวลเราก็จะพุ่งแบบแป๊บเดียวก็100ต่อไปค่าเกียรติยศหาจากไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตรีบพูดเล่นกิจกรรมเฮ้ยเปิดแล้วนี่ว่าอีก30นาทีนะครับนี่กิจกรรมนี่ ครับเห็นนะอะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าค่าชื่อเสียงเพื่อนเล่นให้หมดเลยครับนะต่อสู้ยุทธภพต่อสู้ระหว่างฝ่ายเห็นไหมครับพวกนี้จะได้ค่าชื่อเสียงถึง 2,000 เลยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับ บางอันก็ได้เยอะกว่านั้นนะหมีจำไม่ได้ขออภัยนะครับแต่ว่า2อันนี้ชัวร์ ต่อไปอย่างที่2ก็คือนี่ค่ายุทธจักรเนี่ยอะไรครับนี่ เห็นป่ะว่าเราทำเสร็จมันจะได้ป้ายตรงนี้มาก็ให้เราทำครบให้หมดครับวันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ6แต่หมีก็ไม่ได้ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วนะแต่ต้องขยันแล้วต้องขยันขันแข็งบ้างนะ แต่ตอนนี้เล่นอยู่10กว่าเกมก็ตึงมากนะ แทบจะแบบโอ้โหเกมนึงชั่วโมงนึงเกมนึง2ชั่วโมงแบ่งเวลาเล่นมึนหัวมากยอมรับเลย แต่ถ้าเกิดหมีเล่นเกมนี้เกมเดียวนะโหหมีไปไกลกว่านี้เยอะมากจริงๆมันต้องแบ่งเวลาเล่นนะครับ ค่าชื่อเสียงอ่ะอีกสุดท้ายแล้ว เราสามารถหาค่าชื่อเสียงต่อวันได้จากการตีคนอื่นครับได้วันหนึ่งอยู่ 2,000 ก็ที่เขาชอบ PK ฆ่ากันก็คือเขาเก็บแต้มตรงนี้แหละบางทีก็ไปด่าเขาไงในลงบอลเอ้ยไม่มาฆ่าผมจริงๆเขาจะเอาแต้มชื่อเสียงนั่นแหละมาต้องฆ่ากับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอย่างเช่นหมีอาธรรมใช่ไหมหมีก็ไปตีธรรมะเนี่ยหมีก็เปิดตีเขาเลยตรงนี้แต่หมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไปตีเขาอะเวลาเขาตายอะเขาก็เห็นชื่อเราถูกไหมเขาก็ต้องกลับมาฆ่าเรานะอันนี้ก็ ถ้าคิดว่าจะเปิดคนอื่นก็แนะนำว่าต้องมีเวลาเล่นนะต้องมีเวลาดูจอนะครับไม่งั้นก็งานเข้าแน่นอนเชื่อหมีได้เลยก็เรียบร้อยครับอันนี้หมีสรุปจบเรียบร้อยหมดแล้วการทำแต้มค่าชื่อเสียงหาจากไหนบ้างทำสีม่วงสีชมพูสวยเหมือนคุณปลาทองทำอย่างไรทำอย่างไรแล้วก็การทำค่า XP ให้ได้1ล้านขึ้นไปถ้าสายฟรีสายเติมน้อยแบบหมีก็ XP 500,000 มันก็เยอะแล้วเห็นไหม500,000สำหรับสายฟรีสายเติมคือตึงแล้วนะใช่ปะคือตึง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 แล้วนะ แต่ถ้าเกิดสมมติหมีไปทำแฟชั่น 10% ใส่ใช่ป่ะแล้วหมีก็ไปทำยศเยอะๆอย่างเงี้ยหมีก็น่าจะขึ้นประมาณล้านหนึ่งอะแล้วก็อาจจะต้องแบบดาบหมีคงไม่ทำแล้วไม่ไหวเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนร้อยเลย ร้อยค่อยจัดแบบจากหนักหนักหนักอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโยกังก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรืออยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้ครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับโค้ด อยากได้อะไรใต้คอมเมนต์เลยครับหมีเรียงให้แล้วแล้วไปคัดให้แล้วด้วยเรียบร้อยนะเพราะไปเล่นนินจาก็เลยเห็นแบบคนมาถามหมีใต้คอมเมนต์เยอะเฮ้ยหมีพี่หมีครับผมใส่โค้ดไม่ได้โค้ดเป็นอะไรครับพี่อ๋อ หมีลืมบอก เวลาทำเซตเนี่ยมันจะได้จำนวน skill อ่ะตีเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งด้วยนะอันนี้ลืมบอกขออภัยนะครับก็คือสรุปง่ายๆก็คือเพื่อนๆจะตีได้6เป้านั่นแหละจากปกติ5ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะได้เลเวลไวกว่าเดิมแค่นั้นเองครับการทำเซตสำคัญนะแต่ว่ามันใช้งบเยอะอย่างทั้งของเซฟหมีนี่ชิ้นหนึ่งประมาณ 2,600 อันนี้หมีโอเคครับไม่ถือว่าเยอะมาก 2,600 ก็ขายแบบเก็บทองวันละ300 500ไปเรื่อยก็ได้อยู่นะใช่ปะเฮ้ยสายฟรีสายเติมเราเล่นได้อยู่ confirm เว้ย <laughs> หมีเป็นคนตลกนะอย่าคิดมากครับ หมีคัดโค้ดให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนั้นหมีไปเล่นนินจาไงมีคนถามเยอะว่าพี่หมีครับทำไมโค้ดส่วนใหญ่ใส่ไม่ได้ก็เลยไปเล่นนินจาตอนนั้นก็ไปคัดโค้ดพอดีก็เลยขออนุญาตคัดโค้ดให้เลยละกันเพื่อนๆจะได้ใส่ง่ายนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ